สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคม 2568 ช่วงนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างสำหรับคลิปนี้จะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะดีก็จะบอกว่าดีถ้าไม่ดีก็จะเตือนให้ท่านนั้นได้ระมัดระวังตัวนั่นเองค่ะอันดับแรกในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีธนูช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะดวงชะตาของท่านมันเหมือนกับว่าเหมือนเกิดใหม่ดวงชะตาจะพลิกฟื้นจากที่ย่ำแย่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าท้อแท้สิ้นหวัง ช่วงนี้ท่านจะเริ่มมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นมีข่าวดีๆเข้ามาโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำ สายงานราชการพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะคะมันจะมีเรื่องราวน่าชื่นใจเกิดขึ้นบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางท่านได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆบางท่านนะคะได้เลื่อนขั้นวิทยาฐานะมันจะต้องมีคำว่าข่าวดีเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูค่ะและถ้าท่านกำลังรอคอยข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวนะคะท่านจะได้รับข่าวนั้นๆ ท่านใดที่ ตั้งใจว่าจะยื่นเอกสารพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญให้รีบลงมือทำนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านมีความพร้อมเตรียมทุกอย่างแล้วยื่นเอกสารพูดคุยได้เลยค่ะวางแผนก่อนพูดคุยเช็คเอกสารก่อนยื่นถ้าท่านระมัดระวังละเอียดรอบคอบและรัดกุมท่านจะผ่านฉลุยในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีข่าวดีจากทางไกล มีข่าวดีจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือ ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาทำงานที่อาจจะเป็นแอร์นะแอร์โฮสเตสหรือว่าท่านใดที่ต้องเดินทาง ไปต่างประเทศในช่วงระยะเวลานี้เรื่องราวเหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับท่านจะเป็นข่าวดีการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะการทำงานท่านใดที่ทำงานประจำท่านจะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ท่านมีความสุขกับการทำงานสามารถทำงานได้เรื่อยๆนะคะไม่ค่อยมีใครมาทำให้ท่านนั้นอึดอัดใจหรือว่าไม่ค่อยมีใครมาคอยขัดแข้งขัดขามาพูดจาไม่ดีใส่ท่าน สามารถจัดการกับงานได้ดีมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะในช่วงระยะเวลานี้มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่หรือว่าได้เริ่มทำโปรเจกต์ส่วนตัวท่านจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะคนที่อายุน้อยกว่าจะนำข่าวดีมาให้ท่านใดที่มีลูกน้องบริวารที่อายุน้อยกว่าเขาจะช่วยเหลืองานท่านดีพอสมควรนะคะปัญหาในเรื่องการทำงานค่อนข้างที่จะน้อยอย่าลืมนะคะช่วงนี้เหมาะต่อการติดต่อการพูดคุยไม่ว่าจะเป็นการยื่นเอกสารการไกล่เกลี่ยการเจรจาธุรกิจ ถ้าท่านใดตั้งใจที่จะขายงานนำเสนอโปรเจกต์หรือว่า present งานทำได้เลยค่ะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ปากให้โชคให้ลาภวาจาเรียกทรัพย์พูดคุยคำพูดคำจาของท่านดูเป็นผู้ใหญ่น่าเชื่อถือนะคะด้วยบุคลิกท่าทางของท่านดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นคนที่ภูมิฐานแต่งตัวดีน่าเชื่อถือนะคะส่งผลให้ท่านมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องการพูดคุยการติดต่อผู้คนค่ะได้รับน้ำใจไมตรีจากคนรอบข้างมีคนคอยให้การช่วยเหลือดีนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องได้พบเจออย่างแน่นอนก็คือว่า ท่านมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นเช่นจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านอาจจะเป็นเรื่องงานมาขอคำปรึกษาหรือเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการให้คำปรึกษานะคะ ทนายอัยการช่วงนี้ว่าความชนะผ่านฉลุยเด่นมากมีลูกค้าเข้ามาจ้างงานท่านเพิ่มมากขึ้นแต่ว่ามีสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังขอเตือนนิดนึง ช่วงนี้ระวังคนหลอกลวงอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายให้มีวิจารณญาณในการรับฟังอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นจง วิเคราะห์แยกแยะ นะคะได้ยินได้ฟังอะไรมาอย่าเพิ่งตัดสินใจและอย่าเพิ่งเชื่อสายตาตัวเองท่านจะต้องดูให้ดีๆคิดวิเคราะห์แยกแยะ นานๆถ้าจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านตัดสินใจคือเห็นปุ๊บตัดสินใจปั๊บมีคนมาชวนปุ๊บตัดสินใจทันทีไม่ดีแน่นอนค่ะมันจะเป็นการตัดสินใจผิดพลาดนะคะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านเห็นมาหลอกล่อมาทำให้ท่านตัดสินใจเร็วรวดเร็ว นะคะคือให้ระมัดระวังการตัดสินใจ ระมัดระวังการลงมือทำนิดนึง ในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่าหูเบาเชื่อคนง่าย เขาจะมาเล่าจะเกลี้ยกล่อมยังไงจะมากระตุ้นเร็วๆเร็วๆเร่งยังไงก็ช่างเขาด่วนรอไม่ได้ปล่อยเขาไปถ้าไม่มีความมั่นใจอย่าเพิ่งตัดสินใจ ให้พ้นวันที่15ไปก่อนค่อยตัดสินใจนะคะ มีข่าวดีๆเข้ามาแน่นอน คาดหวังสิ่งใดหรือลงมือทำสิ่งใดจะประสบความสำเร็จทำให้เต็มที่ค่ะในเรื่องของการเงินนะคะชาว ราศีธนูการเงินของท่านยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องมีเงิน ใช้จ่ายในส่วนที่ท่านนั้นจำเป็นมากๆท่านใดที่มีภาระหนี้สินท่านก็จะจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆได้นะคะค่าใช้จ่ายช่วงนี้จะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน คนคู่ครองคนรักหรือว่าบุตรหลานคนที่อายุน้อยกว่าบริวาร คนรอบข้างค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขานะคะจะมีเพิ่มเข้ามามีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นและที่สำคัญจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวรายจ่ายส่วนตัวของท่านก็จะเข้ามานั่นก็หมายความว่าท่านมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อนะคะบางท่านได้รองเท้าใหม่ได้เสื้อผ้าชุดใหม่ได้เสริมสวยเสริมหล่อได้ช่วยเหลือหรือว่าบางท่านจะหมดเงินไปกับการเปย์บุตรหลานคู่ครองคนรักนะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีมีเมตตาเป็นผู้ที่จิตใจอ่อนไหวง่าย ใจอ่อนขี้สงสาร ขอเตือนนิดนึงนะคะช่วงนี้ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านมีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงิน อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เขาพูด ระวังนะคะระวังเขาตีหน้าเศร้าแล้วจะแอบ ใจอ่อนขี้สงสารนะชาวราศีธนูที่จริงอ่ะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เข้มแข็งนะเป็นคนที่เข้มแข็ง มองภายนอกดูเป็นผู้ใหญ่แต่จิตใจนี่ อ่อนไหวง่ายมากโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ เห็นใครหน้าเศร้าๆบางทีนั่งรถผ่าน คนที่เขาลำบากท่านก็จะมีความรู้สึกว่า แวบใจแป้วสงสารเขาอยากช่วยเหลือเขานะอย่าหลงคารมใครง่ายๆระวังจะถูกหลอกยืมเงินระวังคน ขอกู้ขอยืมแล้วไม่คืนเงินและที่สำคัญเงินที่เขากู้ยืมไปเงินที่ท่านให้เขายืมไป ถ้าเขานำมาคืนท่านจะต้องใช้จ่ายต่อไปนะคะเช่น มีใครบางคนมาหลอกยืมเงินแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคืนท่านอาจจะ เอาเงินที่จะเป็นค่าขนมของลูกในสัปดาห์นี้ให้เขายืมไปก็ได้นะคะ แต่ที่ไหนได้เขาไม่คืน ท่านละเดือดร้อนละทีนี้ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินนะคะมีดวงได้ดีได้รับข่าวดีเรื่องการเงินมีดวงได้เซ็นเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าจะได้รับเอกสารด้านการเงินถ้าท่านนะคะ พูดคุยเจรจาอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จทำให้เต็มที่มีข่าวดีๆเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านกำลังคาดหวังสิ่งใดขอเพียงท่านเต็มที่กับสิ่งนั้นไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคมากเพียงใดก็ตามท่านจะทำสำเร็จในเรื่องสุขภาพของท่านในช่วงระยะเวลานี้สุขภาพไม่มีปัญหานะคะค่อนข้างที่จะมีความสุขจะมีอยู่บ้างที่บางวันอาจจะมีอาการเบื่อ เพลียๆเหมือนคน ไร้เรี่ยวแรงนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าท่านพักผ่อนน้อยทำงานเยอะเกินไปร่างกายอ่อนแอนั่นเองนะคะแต่ โรคภัยไข้เจ็บภายในร่างกายช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเสถียรแข็งแรงดีนะคะพักผ่อนให้เพียงพอค่ะถึงเวลาพักผ่อนต้องพักผ่อนนะคะขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่าน เฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ